สิบประเทศที่นักท่องเที่ยวไปแล้วถ้าไม่ระวังอาจโดนปรับโดยไม่รู้ตัว หมายถึงว่าถ้าเราเผลอไปทำอะไรบางอย่างที่เขาห้ามแล้ววงเล็บเราก็ไม่รู้ว่าเขาห้ามด้วย เราก็อาจจะโดนปรับนะครับคือเราไม่รู้ตัวตอนเราทำแต่ว่าแต่ตอนตอนโดนปรับเนี่ยเรารู้ตัวแน่นอนต้องควักตังออกมา ก็คือเท่ากับว่าถ้าเพื่อนๆไปในที่เหล่านี้อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ก็คือไม่ใช่ระมัดระวังแต่พวก pickpocket หรือ scam ไม่ได้บอกว่าพวกนี้มีนะ แค่แค่หมายถึงว่าโดยทั่วไปที่เราต้องระวังเออเราก็ต้องระวังเรื่องกฎเกณฑ์แปลกๆพวกนี้ด้วยแล้วหลายที่ก็เป็นประเทศที่คนไทยชอบไปทั้งนั้นเลย เออในบทความนี้เขาพูดดีนะเขาเขาเขียนไม่เขาไม่ได้พูดเขาบอกว่า การท่องเที่ยวเนี่ยควรจะเป็น ประสบการณ์ที่มีคุณค่าควรจดจำแต่ อันนี้พูดเองหลายแห่งที่เที่ยวหลายแห่งกลับมา ทำลายบรรยากาศของเรา กลับมาทำตัวที่แบบว่า <laughs> เออทำให้เราได้รับประสบการณ์ไม่ดี เพราะว่ามักจะมีกฎระเบียบแปลกๆบางอย่างแล้วก็บางครั้งอาจจะทำให้เราถึงกับต้องโดนค่าปรับแพงๆเป็นการปรับแบบ innocent innocent ก็คือเพราะเราไม่รู้จริงๆเขาก็บอกว่ากฎระเบียบหลายๆอย่างเนี่ยเขาก็อ้างว่ามีไว้เพื่อให้สถานที่ท่องเที่ยวยังคงสะอาดสวยงามแล้วก็เป็นการ ให้คนท้องถิ่นเขา รู้สึก เขาเรียกอะไรนะ ไม่รู้สึก สะดวกใจที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว คือเขาต้องเห็นแก่คนท้องถิ่นไว้ก่อนอยู่แล้ว คือนักท่องเที่ยวนี่เหมือนพวก มาเบียดเบียน ความสงบสุขของคนท้องถิ่น ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเป็นคนเอาเงินมาให้แท้ๆ ที่แรก นั่ง อะไรอะหาที่เอ๊ะนั่งบนพื้นในเวนิส ก็เขาเขาใช้คำว่า sitting down ไม่รู้นั่งอะไร <laughs> ตอนก่อนหน้านี้GoNoGuide ไปเที่ยวไปตั้งหลายรอบก็ก็นั่งเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นที่ที่เขาให้เป็นเก้าอี้หรืออะไรที่เขาให้นั่งได้ <laughs> เอออันนี้เขาหมายถึงนั่งอะไรเนี่ย เขาอ้างว่าทำเพื่อจะลดความแออัดของผู้คนคือเวนิสนี่คนเขาแห่กันไปเยอะขนาดช่วงเราไปช่วงโควิดที่ยังมีกฎระเบียบเรื่องไปฉีดวัคซีนหรืออะไรอยู่แท้ๆเนี่ยนะก็ยังมีคนมาเยอะเลยหน้าหนาวเพิ่งเพิ่งจะพ้นหน้าหนาวมานิดเดียวเองด้วยเขาบอกว่าเอ่อการนั่ง ก็คือจะถูกไอ้ ถูกแบนใน บางจุด อย่างเช่นเอ่อจัตุรัสเซนต์มาร์ค หรือสะพานรีอัลโต้ ไม่เห็นมีป้ายบอกอะไรไว้เลยหรือว่าเพิ่งจะห้าม อ๋อก็คือห้ามนั่งบนพื้น ทุกที่ในเวนิส อาจจะโดนปรับได้ถึง ห้าร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ <laughs> ไม่ใช่ ห้าร้อยแปดสิบ บาท นั่งบนพื้นโดนปรับ สองหมื่น กว่าบาทเลย อ่า ใช่ ถ้าไปใครไปเวนิสเนี่ย จะสังเกตเห็นว่ามีป้าย บอกอะไรไม่รู้อยู่หน้าสวน มันมีสวนสาธารณะที่อยู่ข้างๆเซนต์มาร์ค สวนสาธารณะเล็กๆ แล้วก็มีป้ายเป็น เคิงเหล็กๆ หรือเปล่าวะ <laughs> บอกว่า อัน อันนั้นก็ห้าม อันนี้ก็ห้าม อันนู้นก็ห้าม อะไรเงี้ย ให้แต่งตัวเรียบร้อย คุณอาจจะโดนปรับถ้าคุณ going topless คงไม่ใช่ไม่ใส่อะไรเลยท่อนบนนะ ก็คือใส่น้อยชิ้น หรือว่าให้อาหารนกพิราบ หรือว่าขี่จักรยาน หรือว่าว่ายน้ำในคลอง หรือทิ้งขยะ ก็คือโดนปรับ ไม่ต่ำกว่า สามร้อย ยูโร ต่อมาที่ที่สองก็ดื่มแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะในอัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ นี่ครับ ก็เป็นป้ายห้ามไว้ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ ไม่งั้นจะโดนปรับ หนึ่งร้อย ยูโร หมายถึงว่าห้าม ห้ามกินข้างนอก ถ้าเกิด ในที่สาธารณะ ถ้าเกิดแกกินให้ไปกินนู่นในร้านกาแฟ หรือแม้กระทั่งในย่านโคมแดง ถ้าเกิดไปถ่ายรูปคนทำงานที่นั่น คนที่อยู่ที่ย่านนั้นก็ถือว่าผิดกฎหมาย แต่อย่างหลังนี่คิดว่าโอเคนะ เออ ก็ดูอัมสเตอร์ดัมเหมือนเป็นภาพลักษณ์เหมือนเป็นเมืองที่ ชิลเอาท์มาก แต่ก็ ก็จะมีความเคร่งครัดในเรื่องนี้ แล้วก็อย่างที่สามก็อย่าไปเก็บหินหรือทราย กลับบ้านเป็นของที่ระลึกจากสถานที่ต่างๆเหล่านี้ แต่ในความเป็นจริงคือจะมีใครมาเฝ้า อ่า ก็อย่างเช่นในกรีซ หรือแม้กระทั่งฮาวาย อิตาลี ยู เค ก็มี กฎหมายที่ปกป้องเรื่องนี้ โอ้ มีคนโดน ตอนแรกก็งงว่าแล้วใครจะมานั่งดูว่าใครเก็บอะไรไป นี่พวกคุณเอาไปเยอะเลยนะ ก็มี เอ่อ คู่ อะไรนะ คู่ฝรั่งเศสคู่หนึ่ง ไปที่ซาร์ดิเนีย น่าจะเป็นอิตาลีนะ เขาพยายามเอาทรายกลับบ้านไปจนไปถึง แปดสิบแปด อะไรอะ แปดสิบแปด ปอนด์เหรอ โอ้โห คือ คือบ้านเขาไม่มีทรายขาย ก็ ก็เลยโดนปรับถึง สามพัน ยู เอส ดอลลาร์ <laughs> แสนกว่าบาท คือ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเอา แค่แบบนิดๆหน่อยๆ คุณก็อาจจะโดนปรับเหมือนกัน คือไอ้นั่นมันเยอะผิดสังเกตไง ฉะนั้นอย่าทำ ถ้าจะ ถ้าจะเอาอะไรกลับบ้านไปก็คือซื้อโปสการ์ดไปละกัน คือห้ามเอาทรายเอาหินกลับบ้าน แต่เอาโปสการ์ดกลับบ้านได้ ถัดมา ห้ามเคี้ยวหมากฝรั่งในสิงคโปร์ คือไม่ใช่ห้ามถุยหมากฝรั่งนะครับ อันนั้นไม่ว่าที่ไหนในโลกคงไม่ คงไม่ให้อยู่แล้วแหละ ไอ้ถุยหมากฝรั่งลงพื้นเนี่ย แต่ห้ามเคี้ยวหมากฝรั่งในสิงคโปร์ แสดงว่าสิงคโปร์นี่จะต้องไม่มีหมากฝรั่งขาย เออ อันนี้แปลกดี การเคี้ยว เอ้ย อะไรนะ การเคี้ยวหมากฝรั่งไม่ใช่ผิดกฎหมาย แต่ว่าเขาห้ามขาย คือไม่ผิด แต่ว่าไม่ให้ ไม่ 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 เขาเรียกอะไรนะ ไม่ให้ขายในประเทศ ฉะนั้นใครนำหมาก หมากฝรั่งเข้ามา ขายในประเทศถือว่าผิดกฎหมาย คือไม่ห้ามแต่ไม่ให้ขาย ก็จุดประสงค์คงประมาณว่าถ้าไม่มีการถ้ามีการเคี้ยวมันก็ต้องมี ใครสักคนหนึ่งเผลอถุยออกมาใช่ไหมมันก็จะทำให้เป็นขยะที่น่ารำคาญ คือเขาจะเน้นความสะอาดเป็นอย่างมาก ถัดมาห้ามใช้โทรศัพท์ขณะที่ขับรถอยู่ใน ยู เค อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา หมายถึงเอาโทรศัพท์มาพูดคุย แบบว่ายกหูขึ้นมาเลย ซึ่งซึ่งปกติมันก็ไม่ต้องอยู่แล้ว เพราะว่าสามารถเปิดลำโพงเอาได้ใช่ไหมคือหมายถึงว่าห้ามพูดคุยเฉยๆ หรือว่าห้ามใช้อะไรเลย อย่างนี้ใครใช้ จี พี เอส ใช้แผนที่ขณะขับรถก็ไม่ได้อะสิ อันนี้แปลกดี เดินเปลือยกายในสวิตเซอร์แลนด์ อ๋อไม่ใช่เดิน hiking แบบเปลือยในสวิตเซอร์แลนด์ ไม่รู้ว่าห้ามถึงขั้นไหน เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราก็ hiking เหมือนกันข้ามจากบังเอิญมันเป็นโซนที่ทางฝรั่งเศสตอนตอนตะวันออกเฉียงใต้ที่อยู่ติดกับสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ข้ามฝั่งไปแล้วตรง hiking ข้ามไปแล้วก็เจอไม่แน่ใจเจอลุงที่เปลือยท่อนบน เพราะตอนนั้นมันร้อนอยู่ เปลือยท่อนบนเดินขึ้น hiking อ่ะ hiking ก็คือเดินขึ้นเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันร้อนไงเขาก็เลยถอดเสื้อเดินเลยอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าห้ามแบบนั้นหรือเปล่า แล้วใครใครจะไปรู้ใช่ไหมใครจะมานั่งจับอยู่ในป่าเขาก็คงจะ ถ่ายรูปโพสต์เอาไปโพสต์ใน Facebook หรืออะไรแล้วก็มีหน่วยงานมาเห็น ไม่งั้นคนจะรู้ได้ไง ก็คือไม่แน่ใจว่าเปลือยถึงขั้นไหนแค่ท่อนบนก็ไม่ได้หรือเปล่าก็ ก็มีการปรับถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์ เอิ่มถ้าเอาจากรูปนี้คือน่าจะเป็นเปลือยหมดเลยมากกว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่ากลุ่ม นักเปลือยกายชาวเยอรมัน <laughs> เดินทางมาไกล hiking ถึงสวิสเสร็จแล้วก็ทำแบบนั้นทำให้ชาวหมู่บ้านท้องถิ่นแถบนั้นก็ พร้อมใจกัน ขอพร้อมใจกันแบนทันที น้ำมันหมดเออแก๊สหมดบนทางด่วนของเยอรมนีก็โดน เหมือนว่าต้องไปเช็คไอ้น้ำมันให้ดีอย่าให้มันมาหมดเอาตอน เออเอาตอนอยู่บนทางด่วน เขาเรียกว่าออโตบานเรียกว่าทางด่วนไหม <laughs> ก็คือเป็นพื้นที่ที่จะไม่จำกัดความเร็วฉะนั้นเกิดใครมาหยุดรถกลางคันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ฉะนั้นก็น้ำมันหมดก็ถือว่าทำให้รถหยุดเหมือนกันใช่ไหมอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุฉะนั้นเขาก็เลยต้องมีค่าปรับ ถัดมาใส่เสื้อลายทหาร ใน ประเทศแถบแคริบเบียนและหลายประเทศ เสื้อลายทหารไม่ใช่ชุดทหารนะครับลายแค่ลายอย่างเช่นกางเกงขาสั้นเป็นลายเป็นริ้วสีเขียวลายคล้ายๆชุดทหารหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ได้ มันแสดงถึง ความเป็นเอ่อความเป็นเรื่องของ อะไรนะ เหมือนสงวนเอาไว้ชุดเอาไว้สำหรับทหารเท่านั้น ถึงแม้บางทีเราจะบอกว่านี่มันมีลายนี่เห็นไหมทหารเขาใส่ลายแบบนี้เหรอ แค่มันเป็นลายพรางเท่านั้นเองอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ ประเทศที่ห้ามก็อย่างเช่นแอนติกัว บาเบโดส เกรนาดา จาไมกา ซาอุดิอาระเบีย ฟิลิปปินส์อ่าใครไปฟิลิปปินส์อย่าใส่ชุด ชุดลายพรางลายทหารไปแม้แต่จะเป็นกางเกงขาสั้นหรือเสื้อยืด ถัดมาการแสดงความรักในดูไบ ถ้าดูจากรูปแล้วคือ จับมือกันก็ไม่ได้เหรอ อ๋อ ถ้าเกิดกอดหรือว่าจับมือเฉยๆ โอเค แต่แสดงความรักอาจจะประมาณว่ากอดจูบหรืออะไรเงี้ย คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วก็ค่อนข้างมีความเป็นสากล แต่เขาก็ยังนับถือศาสนาอิสลามอยู่นะครับ ฉะนั้นก็เลยยังมีกฎบางอย่างที่ที่ต้องปฏิบัติ ก็คิดว่าหลายๆอย่างเนี่ยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้ทำหรอกใช่ไหมก็คือแต่เกิดเขาจะห้ามหรืออะไรเนี่ยเขาควรจะมีอย่างเช่นมีป้ายบอกหรือมีอะไรพวกเนี้ยอย่างอัมสเตอร์ดัมเนี่ยใช่ไหมห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะเออก็มีป้ายบอกก็โอเค คือเลยสรุปว่าก็คือควรมีมารยาท ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาไปเที่ยวก็ตามกับสถานที่เที่ยวหลายๆแห่งนะครับ อย่างอัมสเตอร์ดัมเหมือนกันที่เขาบอกว่าไปย่านโคมแดงก็ห้าไม่ควรถ่ายรูปคนทำงานที่อยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็ก็ถูกต้องอยู่แล้ว ครับก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ